แม่ปูนาขออนุญาตไม่รับเงิน 500,000 ที่คุณแมนยกให้นะคะ แต่จะไม่คืนตอนนี้ แม่ปูนาไม่มีโอกาสได้ออกมาชี้แจง แม่ปูนาเนี่ยในสังคมไม่มีใครเอาแล้ว การคุยกับคุณแมนไป1ชั่วโมง แต่คุณแมนเอาคลิปมาลง2นาที ในส่วนของคุณแมนที่โพสต์คลิปล่าสุดว่ายกหนี้ให้แม่ปูนา 500,000 ขอบคุณคุณแมนนะคะ แต่แม่ปูนาขออนุญาตไม่รับเงิน 500,000 ที่คุณแมนยกให้นะคะ ขออนุญาตไม่รับ ขอบคุณมากที่เมตตา ขอบคุณมากที่มีน้ำใจที่จะยก 500,000 ให้แม่ปูนานะคะ แม่ปูนาขออนุญาตไม่รับเงิน 500,000 บาทที่คุณแมนยกให้ แม่ปูนายินดีจะคืนคุณแมนครบทุกบาททุกสตางค์ในยอด 500,000 แต่จะไม่คืนตอนนี้ เพราะอะไรก็เหมือนที่บอก เราเคยคุยกับคุณแมนแล้วเรื่องนี้ วันที่ 31 เราเข้าไปหาคุณแมน เราอธิบาย ความยากลำบากวิบากกรรมของเราให้คุณแมนฟังว่าเรายินดีจะคืนเงินนะ แต่ตอนนี้ยอดขายเราไม่มีสืบเนื่องมาจากที่คุณแมนทำคลิป ทีนี้คุณแมนก็เลยเสนอว่าเอางี้ไหม ผมจะช่วยแม่ โดยการช่วยขายของ ให้ FC มาช่วยขายของ แต่ เราแสดงความจริงใจ ให้คุณแมนโพสต์ช่วยขายของ เอาเงินเข้าคุณแมนไม่ได้ เอาเงินเข้าผมไม่ได้ ผมรับเงินไม่ได้ เอาอย่างนี้แม่ปูนาไปเปิดบัญชีนะคะ แม่ปูนาไปเปิดบัญชี ใหม่เลยนะคะ แม่ปูนาไปเปิดบัญชีใหม่เลย เพื่อให้ยอดขายมันเข้าตรงบัญชีนี้ ซึ่งเราไปพบคุณแมนที่31ค่ะ31เราไปเปิดบัญชีใหม่ เพื่อที่ให้คุณแมนโพสต์ขายแล้วก็ยอดเข้าตรงนี้ ครบ 500,000 บาท คุณแมนเอาไป ที่เหลือแม่ปูนาก็เอาไปทำมาหากิน ซึ่งเรามีข้อมูลในการคุยกับคุณแมน เปิดทันที แล้วเราก็ส่งเลขบัญชีเข้าไปในไลน์คุณแมน คุณแมนคะ ขออนุญาตแนะนำนะคะว่าถ้าเป็นแบบนี้แบบนี้ แจ้งเลยว่า FC ของคุณแมนท่านไหนที่จะมาอุดหนุนสินค้า ให้แจ้งด้วยว่า เป็น FC คุณแมนนะครับ แม่ปูนายินดีจะแถม สินค้ามูลค่า 140 บาทให้อีก1ชิ้น ถ้าเป็น FC คุณแมนมาอุดหนุน เพื่อให้ได้ครบ 500,000 แล้วคืนคุณแมน ซึ่งอันนี้ คนที่4ที่5ที่6ก็ไม่มีใครรู้ เพราะว่าแม่ปูนาคุยกับคุณแมน2คน ซึ่งมุมนี้ การคุยกับคุณแมนไป1ชั่วโมง แต่คุณแมนเอาคลิปมาลง2นาที ทุกคนก็เชื่อไปตามที่2นาทีนั้นแล้ว แม่ปูนาไม่มีโอกาสได้ออกมาชี้แจง แม่ปูนาไม่มีโอกาสได้ออกมาพูด วันนี้ทำไมถึงเลือกที่จะมา ปรึกษาทนายรัชพลทำไมถึงต้องมีทนายเฟิร์นที่อยู่เคียงข้าง แม่ปูนาเนี่ยในสังคมไม่มีใครเอาแล้ว โทษนะคะหยาบๆคือมึงเหี้ยมากไม่มีใครเอาแล้วไม่มีใครมองแล้วแต่เราได้คุยกับ พี่ท่านหนึ่งที่เป็นเจ้าของเพจ ซึ่งให้ความเป็นธรรมกับเราในการทักเข้ามาสอบถามแม่มันเกิดอะไรขึ้นหนูอยากรู้ข้อเท็จจริงอีกมุมหนึ่งซึ่งเอ่ยชื่อได้ไม่ได้ไม่รู้เดี๋ยวจะขอบคุณทีหลังนะคะ พอพี่เจ้าของเพจท่านนี้เข้ามารู้ข้อเท็จจริงกับเรามาเห็นสัญญามาเห็นทุกสิ่งทุกอย่างของเราเราก็ยังยืนยันว่าเราไม่ได้มีปัญหาจากสัญญาร่วมลงทุนเราไม่มีปัญหากับ ยอดเงินปันผลแต่ประเด็นมันเกิดจากคลิปต่อมาก็มีการแนะนำเข้ามาช่วยเหลือท่านที่สองก็คือทนายเฟิร์น เข้ามาช่วยเหลือดูแลปุ๊บทั้งข้อกฎหมายทั้งอะไรทั้งหมดทั้งมวลเราก็ยังยืนยันว่าเราไม่ต้องการดำเนินคดีกับใครทั้งสิ้นเราขอแค่ได้ออกมาชี้แจงแล้วเราขอแค่พื้นที่ทำมาหากินตรงนี้ แล้วทนายเฟิร์นก็แนะนำมาอีกทีหนึ่งก็คือ เก่งกว่าหนู ลองเข้าหา ทนายรัชพลดูว่ามันจะมีแนวทางที่จะชี้แจงอย่างไรเพื่อให้มันไม่กระทบกระเทือนใครไปมากกว่านี้เพราะที่ผ่านมาเรายอมรับว่าเราถูกกระทบกระเทือนมากเกินไปแล้วที่เราจะยืนได้ตอนนี้ค่ะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox Khaosod ทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ